สวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ตกกุ้ง สารพัดชนิดสารพัดประเภทของอุปกรณ์ตกปลานะฮะ นะ สิ่งที่เห็นอยู่หน้านี้ก็คือรอก อะไรคุณไม้
Alpha Air Stream Custom ครับ
Alpha Air Stream Custom นะฮะ รอบ 7.2 หมุนซ้ายเท่านั้น
ใช่แล้ว
เป็นปีอะไรคุณไม้
ไม่แน่ใจครับ
ตัวนี้ไม่ได้ระบุหน้ากล่องนะฮะ
ไม่รู้น่าจะ
ปกตินี่เขาจะระบุตรง
มัน
นี่เขาจะเขียนมุมนี้เลยด้านหน้าจะเขียนว่า
ไม่ได้เขียน
2120 นะฮะเอาง่ายๆเป็นตัวล่าสุดดีกว่านะที่เป็น Alpha Air ตัว
อัน นี้ไม่แน่ใจ อื ม
Stream Custom
ใช่แล้วนะ
นะครับตัวนี้นะครับเรามาดูสเปคข้างกล่องกันเลยคลิปนี้สั้นๆเร็วๆง่ายๆเลยนะฮะ สินค้าจะบอกว่าสั่งไปหลายตัว ดันได้ตัวเดียวใช่ไหมไม้
ใช่แล้ว
ผมพูดถูกนะ ได้ตัวเดียวด้วยและรอบที่เห็นนี่ก็คือเป็นรอบ 7.2 ต่อ 1 นะฮะรอกน้ำหนักเบามาก
สอง ใช่แล้วเบาครับ
165 กรัมแม็กแดกแรงเบรกอยู่ที่ 4 กิโล
แกรม
อ่าฮะ เบาและเบรกในการเล่น
เอา
stream นี่ถือว่ามาตรฐานเลยนะไม้
ใช่แล้ว
ครับหมุนเก็บสาย 1 รอบอยู่ที่ 69 เซนลูกปืน 6 ตลับ 6 ตลับนี่ก็มาตรฐานละ
ใช่แล้ว
ของไดว่าแต่ตัวเนี้ย เมื่อกี้ลองแกะลองแค่กด free spool นะ หมุนปรี๊ดเลย
ใช่แล้วครับ
ยังไม่ทันได้แบบเอานิ้ว้เขี่ยเลยนะ
โอ ก็เนี่ยไว้เยอะเล็กๆครับ
เอาไว้เหยื่อเล็กๆ stream คันอ่อนๆอ่อนๆนี่
เรือสตรีมคันอ่อนๆครับ
weight อะไร26 38
24คนนี้
24
2436น่าจะเหมาะครับ
ถ้า 15นี่มันเป็นไปทางจีนแล้วนะคันจีนแล้วนะ โอ้ยสีไหม สีที่เห็นนะตอนนี้นะฮะเป็นสีเขียวขี้ม้าประกายตามด้วยน็อบก๊อกแท้แล้วที่สำคัญคือ เคลือบมาให้ด้วยเคลือบมาให้ด้วย
มันจะเคลือบยางครับ
เคลือบนะเคลือบยางนะแต่
ไม่ใช่เคลือบยาง
ก๊อก
ก็เคลือบยาง
เคลือบยาง เคลือบด้านนะ ด้านเลยตามที่เห็นครับแขนกราไฟต์
เป็นคาร์บอน
คาร์บอนนะฮะ
คาร์บอนหลายหลายหลายชั้นครับ
สวยมาก ดูสินี่
หลายชั้น แข็งแรงแน่นอน
เรียงกันเป็นชั้นๆเลยนะทับไปทีละแผ่นทีละแผ่นลงไปเลยนะฮะ นะสกรูน็อตดูครับสตาร์แด็กครับ ตัวนี้เมื่อกี้เราข้างกล่องเราพูดไปหมดหรือยังไหม
ถูกหมดยกเว้นที่เก็บสายครับ
หมดแล้วเราอย่าเพิ่งกด free spool นะ ดูครับฝาข้างครับ ระบบอันนี้หน่วงถ้วยนะ
ใช่แล้ว
เวลาจะแกะเราต้องหมุนตัวนี้ใช่ไหม
ใช่มอนตัวกลางตรงนี้
ไขควงกระแทกแรงๆเลยนะจะได้เป็นรอย
ใช่เอาเรียนบาทก็ได้นะ จริงๆเรียนบาทก็ได้เลย
<laughs> เหรียญบาทเหรียญบาทก็ได้จริงๆถ้าเราขัน
ใช่ มันคันไม่
ไม่แน่นมากเราก็ใช้ปลายเล็บเรา
มันไม่ได้คันได้ไหมไปเรียบไม่ได้มันควางเกินอะ
นะ
แล้วก็
หมุน made in อะไรเดี๋ยวต้องถาม
อีกสามคันจะ
made in อะไร Japan ครับ made in Japan เป็น
ใช่แล้ว
spool ตื้น แต่ถ้าเป็นตัว
ใช่
Air อีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็น spool แดงใช่ไหมไม้แต่ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่น Stream Custom
ใช่สปูแดง อันนั้นจะสปูคนละตัวหรือเปลืองคนละตัว
spool คนละตัวดูหลังขอดูหลังหน่อยหลังเขาสวยมากเลยนะไม้เนี่ย หลังสวยมากสีเขียวตามที่เห็นเลยนะยิ่งโดนแสงยิ่งสวยใช่ไหมไม้
ใช่แล้วครับ
นะดูแป้นกดครับดู
เดี๋ยวก่อนเลย ไม่จะเสียงดัง
ตัวนี้เขียนว่า Alpha Air Stream Custom นะครับ เดี๋ยวในกล่องผมจะบอกว่าในกล่องนะฮะ มีใบรับประกันให้นะครับ นี่นะครับ มีใบรับประกันให้อ่านข้างหลังครับอ่านไม่ทันให้กดหยุดก่อนนะฮะ นะ Made in Japan อันนี้ก็ใบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใบ คู่มือ ในกล่องก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ เก็บ ตัวนี้เป็นของบริษัทอะไรไหม Daiwa Thailand นะฮะ Daiwa Thailand ตามนี้นะ Daiwa Seiko Thailand มาดูรอบๆกันนะฮะ เดี๋ยวผมลองหมุนหน่วงดูก่อนมีเสียงไหมอ๋อหมุนหน่วงแบบเงียบๆเรียบๆนะฮะ เฟืองตัวหนอนครับ ชัดเจนวันนี้ถ่ายให้ดูแบบชัดๆสินค้ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นต้องบอกไว้แบบนี้ก่อนนะถ้าคลิปลงไปประมาณ1วันถึง2วันสินค้าอาจจะไปแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
นะสินค้าอาจจะไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ รอดูแล้วกัน นะถ้าหมดก็เดี๋ยวลองสอบถามกันเข้ามานะฮะ อาจจะต้องสั่งจองใช่ไหมไม้
ใช่แล้ว ใช่ไม่แน่จะมาอีกตอนไหนครับ
ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะฮะ Made in Japan
เดี๋ยว
อยากดูอยากบอกอะไรอีกไหม
อ่ะ
ตัวนี้
กดฟรีซเรียง
เดี๋ยว อันนี้จะกด
ยังนะ
free spool แล้วใช่ไหม
ใช่กดอย่างเดียวนะ
อันนี้มีคลิกเสียงไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเสียงปลาลากนะ
ไม่มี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 
เพราะว่าลอกรุ่นหลังๆนี่เวลาปลาลากอ่ะมันจะมีเสียง
แล้วแต่กี่หัวแต่พวก
แล้วแต่ยี่ห้อ
โลกเกียร์เบาของไดว่ารู้สึกว่าจะไม่มีอ่ะ
อ๋อเหยื่อเบาของไดว่าจะไม่มี
เรียกเสียงได้ไม่มี เห็นอัลฟาเอไม่มีตอนนี้ไม่มี
แต่ซิลเลียนมี เท่าที่ดูนะเห็นซิลเลียนมีอยู่ ตัวใหม่อ่ะ
ตัวไหน ตัวไหน
แต่มันยังไม่เข้าไทยเลย
ที่เป็นตัว C ต้องเป็นตัว CT มั้ง
ใน CT นะ
ถ้า CT น่าจะมีอยู่แต่ไม่แน่ใจครับ
ตัวนี้ spool อะไรคุณไม้บอกได้ไหม
สปูตื้นสปูตื้นครับ
spool ตื้นไม่ใช่ SV อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ SV ครับ อ่ะ
ไม่ต้อง SV เลยเดี๋ยวจะบอกให้เห็นนะ
ตอนนี้ใช้เหยื่อเบาเลย
3 2 1 free spool ไปครับโอ้โหอันนี้แค่กดเฉยๆนะดูไม่มีปรุงแต่ง
แต่นิดเดียวครับ
แตะนิดเดียวนะคุณไม้แตะนิดเดียวนะอันนี้แตะเบาๆเลยนะ เดี๋ยวขอกด free spool ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวโดนมือครับโดนมือ
โดนนิ้วโดนนิ้ว อันนี้คือหน่วงเมื่อกี้ผมหมุนไปนิดนึงนะหมุนเข้าหมุนออกไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือ
บาง
ลื่นมาก เฟืองเนียนไหม
เน้นอยู่เนียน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 เนี่ย
เฟืองเนียนรอบ 7.2 นะตัวนี้นะ
ใช่เลยครับ นี่สวยครับยนเหยื่อเบาก็ดีแน่นอนครับ
เราขอดูฝาข้างหน่อยเถอะ
อะไร
เดี๋ยวลูกค้าถามทีหลังไม้จะได้ถ่ายรูปส่งให้ดูนะ เสื้อสวยกะเสื้อใครเนี่ย
นี่ซื้อ นี่ซื้อ
ซื้อกันนัดเหรอ
นู่นน่ะหน้าโรงเรียนอ่ะ
อ๋อ มีตัวใหญ่ไหม
น่าจะมีอยู่
สีสวยดี ดูครับหมุนหมุนบิดลงหรือว่าชักตรง
บิดลงครับ
บิดลงนิดนึงฮะดูถ้วยระบบถ้วย ลูกปืนสแตนเลสเลยนะไหม
ก็ใช่แล้ว
ดูระบบถ้วยขอดู ข้างในหน่อย นี่ดูมิติ ความลึก พินเนียนเป็นทองเหลืองนะฮะ
แต่สปูเบามากครับ
spool เบามาก
เบาเบา
ไม่มีที่ชั่ง
เบาเบาเบาสุดเลย
ขอดูตรงนี้หน่อย ฝั่งนี้มีลูกปืนใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ลูกปืนธรรมดาด้วยครับพวกนี้แต่
โอ้ลูกปืนลื่นมากเลยไหม
มันสามารถลูกปืนเปียเพชรแน่นอนอะ
ไม่ต้องไปหยอดน้ำมันเลยนะเนี่ย
มันต้องเดี๋ยวที
ไม่ต้อง
ลูกปืนเปียเพชรแน่นอนครับสาวเหยื่อเบาเลย
ขอดูถ้วยชักออกมากี่จังหวะ2จังหวะป่ะ
ไม่รู้สิครับ
จึ๊กจึ๊กป่ะ
อ๋อถ้วยฟิกเลย
อ๋อ
มันหมุนได้อย่างเดียวนิดเดียว
หมุนได้อย่างเดียวคนไหนไหนข้างถ้วยเขียนว่าอะไรเนี่ย
ก็
Alpha Air STR Custom นะฮะ
แล้ว
เล็บสวยมากเลยตัดบ้างนะเธออะ
อืม
<laughs> อ่ะขอดู spool นี่รูปร่างตามนี้ น่าจะมีให้เรา test มั่งนะหมายนะ
อืม
จะดูว่าเอาไป skipping นี่น่าจะ แต่รุ่นนี้บอกเลย skipping มันมาก
โอ้ไม่
ระบบหน่วงเขา <laughs> โอเคแม่นยำนะ
โอเคครับแต่ไว้ตีเหยื่อเบาเหยื่อนิดเดียวครับ
ไว้ตีเหยื่อเบาครับสกิดนิดเดียวก็ไปแล้วนะเนี่ย
เหยื่อเล็ก ใช่เลยเหยื่อเล็กนิดเดียวก็ออกแล้ว
ดูขนาดแค่เรากด free spool ไหมลองเอาถ้วยมาวางในนี้ดิ
อะไร
อ๋อมันต้องปรับหน่วงในนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ ลงยาง
เอาละเอาละ
ใช่ผิดผิดผิด
ให้ดูรูปร่างหน้าตาในเรื่องของ detail เราอาจจะไม่ค่อยรู้มากนักแต่เราให้ดูนะครับว่าสินค้าของเราอ่ะเข้ามา รุ่นนี้ แบบนี้หมุนซ้ายเท่านั้นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละ นะ ลองหมุนสิ เดี๋ยวลองหมุนแล้วกด free spool ดูสิ
มันไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้หลอกแบบนั้นครับ มัน
หมายบอกไม่ใช่รอบแบบนั้น
จะมอนมันจะมอนมันเรามอนมันจะไม่ค่อยเนี่ยเท่าไหร่อะ
โอ้โหไม้ถือว่าลื่นลื่น
มันลื่นแต่มันไม่ใช่แบบลื่นหนักๆประมอนอะ คือมันเอาไว้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เหยื่อเบามันเดินเตะนิดเดียวไปแล้วทิ้ง
เข้าใจ แต่นิดเดียวมันไปยังไม่หยุดเลย หยุดละ นะฮะ สนนราคาอยู่ที่
10,500
10,500 บาท
ครับ
บางที่ก็ 11,500 บางที่ก็ 12,000 แล้วแต่นะครับบางทีก็หมื่นนิดๆก็แล้วแต่ว่าร้านจะตั้งราคาเท่าไหร่แต่ที่นี่บอกเลยว่า
500 บาทครับ
10,500 บาท แบงค์พัน10 ใบแล้วก็แบงค์ร้อย1ใบจบเลยใช่
ชอบ Star Jack ด้วยครับ
ไหม
Star Jack มันยาวครับ
Star Drag สวยไม่ต้อง
เวลาเคาะเหยื่อมันพอดีอะ
เข้านิ้วพอดีเลย
ใช่แล้ว
เข้านิ้วพอดีนะฮะ
ถ้าสั่นไม่ได้อะนะ
นิ้วสั้นนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ย
อ
ถ้าสั้นก๋ว่า
อ Star Drag มันยาวให้รูปทรงได้ดีนะ
ใช่แล้ว แล้วได้
แขนความยาวนี่กำลังพอดีเลยนะ
สั้นสั้นสั้นอยู่
น่าจะประมาณ 8-9 มิลนะ
น่าจะเป็นห้า
ไม่ใช่มิลดิพูดผิด นะ ตามนี้ 10,500 บาทมีค่าจัดส่ง
80 บาท
80 บาท ลองพูดลองมาต่อรองกันได้นะไม้นะ พูดถูกใจก็อาจจะส่งให้ฟรีก็ได้นะ โอเคนะกับ Alpha Daiwa Alphas Air Stream Custom รอบ 7.2 หมุนซ้ายเท่านั้นตอนนี้ มีแค่ตัวเดียวนะ บอกเลยมีแค่1ตัวเท่านั้นช้าหมดไปก่อน bye bye อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาเชียงใหม่นะครับเส้นต้นยางสารภีใกล้แยกปล่องทราย อยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยว สวัสดีครับ